นี่คือโศกนาฏกรรมที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลกฟุตบอลครับ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 23 คนและ 8 คน คือนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงโศกนาฏกรรมมิวนิก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ยังไง จุดจบที่ทำให้ต้องมีคนเสียชีวิตถึง 23 ราย เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเหตุการณ์นี้ ติดตามเรื่องราวอันน่าเศร้าของพวกเขาได้ในขอบสนาม DARKSIDE ครับ กลุ่มนักฟุตบอลออกเดินทางเพื่อไปแข่งขันจากบ้านจากครอบครัวไปหลายพันไมล์เพื่อหวังจะสร้างผลงานให้คนที่พวกเขารักภาคภูมิใจ แต่ใครจะเชื่อครับว่าการเดินทางครั้งนั้นจะทำให้ใครหลายคนต้องลาจากบ้านของเขาไปตลอดกาล หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่าโศกนาฏกรรมมิวนิคคือหนึ่งในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวงการฟุตบอล พวกเขาต้องเสียนักฟุตบอลฝีเท้าดีไปมากมายอย่างน่าสลดใจจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าแท้จริงแล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมโศกนาฏกรรมครั้งนี้ถึงเกิดขึ้นได้ และยูไนเต็ดต้องสูญเสียใครไปบ้าง เริ่มกันเลยนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุค 50 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสร้างทีมด้วยขุมกำลังอันยอดเยี่ยม ประกอบไปด้วยยอดแข้งอย่างบ๊อบบี้ชาลตัน เด็กปั้นระดับเทพ ดันแคน เอ็ดเวิร์ด ดาวรุ่งอัจฉริยะแห่งยุค เดนิสไวโอเลตกองหน้าคนเก่ง บิลลี่โฟกกองหลังตัว key man และแฮร์รี่เกรกนายด่านสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกณตอนนั้น ซึ่งทีมชุดนี้ครับมีค่าเฉลี่ยอายุเพียง 21-22 ปีเท่านั้น และแมตต์บับบี้คือผู้จัดการทีมที่เป็นผู้ดูแลทีมชุดนี้ จนพาทัพปีศาจแดงเปลี่ยนสถานะจากทีมกลางตาราง ไปสู่การคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง 3 ครั้งในช่วงนั้นครับเท่านั้นไม่พอครับบัสบี้คาดหวังว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เขาจะพาขุมกำลังชุดนี้คว้าแชมป์ยุโรปให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของแมตต์บับบี้ พวกเขามุ่งมั่นไปที่ถ้วยยูโรเปียนคัพในฤดูกาล 1957 ถึง 1958 ซึ่งตอนนั้นยูไนเต็ดเริ่มต้นได้ดีมากครับ พวกเขาผ่านรอบต่างๆ ด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยม ก่อนจับฉลากมาพบกับสโมสรดังจากยูโกสลาเวีย อย่างเรดสตาร์เบลเกรดในรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยเลกแรกครับ ปีศาจแดงสามารถเอาชนะเบลเกรดไปได้ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด 2-1 ซึ่งเขาต้องการการันตีการเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ จึงวางแผนที่จะนำขุนพลชุดใหญ่ เดินทางไปสู่ยูโกสลาเวีย เพื่อแข่งขันในเลกที่ 2 จุดเริ่มต้นเริ่มจากตรงนี้ครับ ยุคนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างไม่ได้ support ทีมที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศสักเท่าไหร่นะครับ คือไม่ว่าจะเดินทางยากลำบากแค่ไหน เดินทางไปไกลมากขนาดไหน หากกลับมาไม่ทันเตะเกมลีกแล้วก็ พวกเขาก็จะโดนสมาคมตัดแต้มทันที ว่ากันว่านะครับตอนนั้นเนี่ย FA ไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามเท่าไหร่ ที่ทีมจากอังกฤษจะเดินทางไปแข่งขันรายการนี้ พวกเขามองว่าการแข่งขันภายในประเทศเพียงพอแล้ว แม้แต่เชลซีเองที่เคยได้แชมป์ลีกสูงสุด ก็เคยโดนพวกเขาแบนห้ามไปแข่งยูโรเปียนคัพมาแล้วนะครับ แต่ว่าแมตต์บับบี้ยอมงัดกับ FA ด้วยการพาทีมลงแข่งรายการนี้ เพื่อพายูไนเต็ดของเขาวัดฝีเท้ากับยอดทีมในยุโรป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่า FA ไม่เคยประนีประนอมเรื่องระยะเวลาให้พวกเขาเลย คือเอาง่ายๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อไปแข่งเกมยุโรปวันพุธด้วยเครื่องบิน เรือ หรือรถไฟ ถ้าคุณกลับมาไม่ทันแข่งเกมลีกวันเสาร์คุณก็จะถูกปรับแพ้ทันทีครับ และเมื่อถึงวันเดินทางยูไนเต็ดเช่าเครื่องบินแบบเหมาลำโดยสายการบิน British European Airways เพื่อมุ่งหน้าจากแมนเชสเตอร์ไปสู่เบลเกรด โดยมีผู้โดยสารที่ประกอบไปด้วยนักเตะและสตาฟโค้ชรวมถึงนักข่าวและแฟนบอลพร้อมกับลูกเรือกัปตันเครื่องบิน รวมแล้วทั้งหมดนะครับจำนวน 39 คน ขาไปไร้ซึ่งปัญหาใดๆครับ ปีศาจแดงมาถึงเบลเกรดก่อนแข่ง 3 วันบัสบี้พาทีมลงซ้อมและผ่อนคลายเต็มที่ ก่อนที่จะเน้นย้ำแท็กติกที่พาทีมไปสู่รอบตัดเชือกให้ได้ แล้วมาถึงวันแข่งขันจริงครับยูไนเต็ดก็ออกนำก่อน 3-0 ในครึ่งแรก และแม้ว่าจบเกมเรดสตาร์เบลเกรดจะตีเสมอเป็น 3-3 แต่ว่าสุดท้ายยูไนเต็ดก็ยังผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม 5-4 อยู่ดีครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่แมสบับบี้นั้นคาดหวังเอาไว้ เขาหมายมั่นปั้นมือมากๆครับว่าจะพาทีมชุดนี้คว้าแชมป์ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับเป้าหมายต่อไปคือพวกเขาต้องเดินทางกลับไปยังอังกฤษให้ทันเวลาก่อนที่จะถูก FA ตัดแต้ม ซึ่งพวกเขามีเกมที่ต้องพบกับวูฟแฮมตันรอคอยอยู่ในวันเสาร์ซึ่งถ้าพวกเขาเดินทางกลับทันในเวลา 1 ทุ่มของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 1958 พวกเขาก็จะมีเวลาให้นักเตะได้พักผ่อนก่อนลงเล่นเกมสุดสัปดาห์ครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีณเวลานั้นรวมถึงความปลอดภัยในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับ การเดินทางข้ามประเทศในฤดูหนาว ถือเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆ โดยเครื่องบินที่พวกเขาใช้เดินทางเนี่ยจำเป็นต้องแวะพักเครื่องเพื่อเติมเชื้อเพลิงที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ระหว่างที่รอเดินทางกลับอังกฤษครับ ซึ่งบรรดานักเตะปีศาจแดงก็หากิจกรรมฆ่าเวลาท่ามกลางสภาพอากาศอันหนาวเย็น มีหิมะและเม็ดฝนโปรยปราย ดันแคน เอ็ดเวิร์ดดาวรุ่งแห่งยุคครับนั่งจิบกาแฟอย่างนิ่งสงบ บางคนก็ปั้นหิมะเล่น บางคนเดินซื้อของกลับไปฝากครอบครัว โดยไม่มีใครคาดคิดว่าอีกไม่นาน พวกเขาจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าจะโศกเศร้าที่สุดในชีวิตครับ เวลา 14:20 น.หลังเติมเชื้อเพลิงกับละลายน้ำแข็งบนปีกเครื่องบินสำเร็จ ทั้งนักเตะ สตาฟโค้ชนักข่าว และทุกๆคนขึ้นประจำที่นั่งของตัวเอง เพื่อรอเครื่องบิน Take Off โดยขากลับมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก 5 คนนะครับ รวมแล้วจากเดิม 39 คนเป็น 44 คน โดยหนึ่งในนั้นมีเด็กสาวอายุเพียงแค่ 1 ขวบเศษๆเท่านั้นครับ ในขณะที่ทุกคนบนเครื่องเฮฮา บางคนเล่นไพ่ บางคนอ่านหนังสือพิมพ์ บางคนสูบบุหรี่ ทุกอย่างดูสบาย หลายคนไม่สวมเข็มขัดนิรภัยด้วยซ้ำ แต่วินาทีนั้นกัปตันเครื่องบินอย่างเจมส์เทนส์อดีตนักบินของกองทัพอากาศอังกฤษ กลับพบความผิดปกติบางอย่าง ตัวเครื่องบินมีเสียงแปลกๆ มีอาการกระตุก ส่วนตัววัดอุณหภูมิก็ดูมีปัญหา ในระหว่างที่เครื่องกำลังเร่ง speed เพื่อ take off กัปตันเจมส์เทนส์สั่งยกเลิกการเอาเครื่องขึ้นกระทันหัน เพราะมองว่ามันเสี่ยงเกินไป พวกเขาลองเอาเครื่องกลับไปจุดสตาร์ทอีกครั้ง เพื่อลอง take off ใหม่ในอีก 3 นาทีต่อมา ปรากฏว่าอาการยังไม่ดีขึ้นครับ กัปตันจึงบอกให้ทุกคนลงไปพักด้านล่าง ส่วนตัวเขาและผู้ช่วยจะขอตรวจเช็คเสียก่อนวินาทีนั้นครับนักเตะปีศาจแดงมั่นใจว่าเที่ยวบินนี้ต้อง delay หลายชั่วโมงแน่ๆ ถึงขั้นที่ดันแคนเอ็ดเวิร์ดโทรเลขไปหาครอบครัวว่าเครื่อง delay นะ ผมน่าจะกลับวันพรุ่งนี้ ซึ่งหลังจากเขาส่งข้อความนี้ไป ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมกำลังจะเกิดขึ้น หลังเช็คตัวเครื่องครับวิศวกรแนะนำให้ยกเลิกเที่ยวบินนี้ไปเลย แต่กัปตันเจมส์เทนส์ปฏิเสธ เขามองว่าปัญหาน่าจะเกิดจากการเร่งคันโยก และถ้าเดินทางกลับวันพรุ่งนี้ยูไนเต็ดจะต้องเสียหายแน่ๆ เพราะเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดกับเกมลีกมากเกินไป หลังจากปล่อยให้ทุกคนลงจากเครื่องแค่ 15 นาทีครับ ในขณะที่หิมะก็เริ่มโปรยหนักมากยิ่งขึ้น แถมหิมะยังเกาะรันเวย์หนาตามากขึ้นอีกด้วย เหล่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลูกเรือทุกคนถูกเรียกขึ้นเครื่องอีกครั้ง คราวนี้ครับบรรยากาศที่เคยรื่นเริงในตอนแรก กลับเปลี่ยนไป การ take off ไม่สำเร็จถึง 2 ครั้งทำให้หลายคนรู้สึกหวั่นใจมากๆ แต่พวกเขาก็ทำได้แค่เพียงเชื่อใจกัปตันเครื่องบินของพวกเขาเท่านั้นครับ ดันแคน เอ็ดเวิร์ด เอ็ดดี้ โคลแมน เดวิด แพ็ค มาร์ค โจน นั่งอยู่บริเวณแถวหลังของเครื่อง ในขณะที่บ๊อบบี้ ชาลตันขยับจากด้านหลังมานั่งตรงกลางเครื่อง เช่นเดียวกับแมส บ๊อบบี้ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ทุกคนอยู่บนเครื่องครบแล้วโศกนาฏกรรม ก็เริ่มต้นขึ้นตรงนี้ครับ เวลา 15:03 นาทีกัปตันเทนสั่ง take off เครื่องเร่งมาด้วยความเร็วครับ ไม่พบอาการกระตุกเหมือน 2 ครั้งแรก ขอแค่เครื่องเร่งความเร็วไปให้ถึง 119 นอต พวกเขาก็จะ take off สำเร็จเสียที แต่ทว่ายิ่งเร่งไปข้างหน้า ความเร็วกลับยิ่งลดลง เครื่องส่ายไปส่ายมาครับ คราวนี้ทุกคนที่นิ่งเงียบต่างเก็บอาการไม่อยู่แล้วครับ พวกเขาตะโกนอย่างบ้าคลั่ง เด็กสาววัย1 ขวบกว่าๆร้องกรี๊ดออกมาข้าวของบนเครื่องหล่นกระจายเต็มพื้น แม้แต่บ๊อบบี้ชาลตันที่มีความสุขุมยังแสดงสีหน้าอันตื่นตระหนกออกมา ซึ่งตอนนั้นครับเครื่องกำลังเคลื่อนที่บนรันเวย์ในขณะที่ความเร็วนั้นไม่พร้อมจะ take off ขึ้นสู่ท้องฟ้าแน่ๆ ครั้นจะเบรกกระทันหันก็ไม่ใช่ทางแก้ที่ดีมากนักณตอนนั้น กัปตันเทนจึงแก้ฉุกเฉินครับด้วยวิธีหยุดเครื่องอย่างเร่งด่วนด้วยการใช้ส่วนท้องของเครื่องไถลไปบนรันเวย์แต่มันไม่ได้ผลครับเพราะบนพื้นนั้นมีแต่ความลื่นจากหิมะและน้ำแข็งที่เกาะอยู่ และเมื่อความเร็วเครื่องลดลงเหลือเพียง 194 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยังไม่พร้อมทะยานขึ้นสู่ฟ้า เช่นเดียวกับระยะทางบนรันเวย์ก็สั้นลง ณ เวลานั้นอีกนิดเดียวพวกเขาจะหลุดจากรันเวย์ไปชนรั้วแล้วครับ และสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตูม เครื่องบินพุ่งชนรั้วสนามบินครับ พุ่งไปสู่ถนน แล้วก็บ้านเรือนที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ตัวปีกของเครื่องบินนั้นผ่ากลางบ้านไฟลุกพรึบทันทีครับ เครื่องส่ายไปมาด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนท้ายของเครื่องไปชนกับรถบรรทุกจนระเบิดออกมา และนั่น ส่งผลให้นักเตะปีศาจแดงที่นั่งบริเวณนั้น อย่างเดวิดแพ็ค มาร์คโจน เอ็ดดี้โคลแมน และโรเจอร์เบิร์น เสียชีวิตคาที่ทันทีครับ ต่อมาครับเครื่องกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ส่งผลให้เครื่องขาดกลางลำ แมสบับบี้และทีมงานของเขาอย่างเบิร์ตไวลี่กระเด็นออกจากตัวเครื่อง ซึ่งเบิร์ตไวลี่ เสียชีวิตทันทีครับบ๊อบบี้ชาลตันกระเด็นไปพร้อมกับที่นั่งบ๊อบบี้นั้นโชคดีมากๆครับ เพราะเขาแค่สลบไป ส่วนนักเตะและผู้คนที่อยู่ด้านหน้าติดค้างอยู่ในซากเครื่องครับ เมื่อเครื่องหยุดไถลครับกัปตันเจมส์เทนส์พยายามเอาตัวเองออกจากตัวเครื่อง วินาทีนั้นครับมีประกายไฟเกิดขึ้น ตัวของกัปตันนั้นคาดการณ์นะครับว่าเครื่องบินอาจจะระเบิดได้ เพราะเครื่องบินลำนี้เพิ่งเติมน้ำมันไปเต็มถัง ในขณะเดียวกันครับแฮร์รี่เกรกนายด่านของทีมลืมตาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ โดยเขามีเลือดกำเดาไหล มีอาการปวดไปทั้งตัว และเขาพยายามพาตัวเองออกมาจากส่วนหัวของเครื่อง ก่อนพบกับศพสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมของเขา และแน่นอนว่าสิ่งที่เขาเห็นคือซากเครื่องบินที่เละแบบไม่มีชิ้นดีครับ วินาทีนั้นเกรกสติหลุดไปแล้วครับ ก่อนที่กัปตันเทนที่กำลังพยายามดับเพลิงนั้น อยู่ๆก็ตะโกนบอกให้เขารีบวิ่งหนีไป ทันใดนั้นเองครับเกรกได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจำได้ว่าเธอคนนี้มีลูกสาวตัวน้อย แต่เธอขาหักทั้งสองข้าง และเธอไม่พบลูกสาวของตัวเอง เกรกรวมถึงคนที่รอดชีวิต และยังมีสติอยู่ พยายามช่วยคนอื่นๆที่ติดอยู่ในเครื่อง ก่อนที่เกรกจะพบกับสาวน้อยคนหนึ่ง นอนหมดสติอยู่ตรงส่วนหัวของเครื่อง หนูน้อยคนนี้หมดสติไปนะครับ โดยสิ่งของนั้นทับเอาดวงตาของเธอไว้ข้างหนึ่ง ซึ่งทำให้เธอมีแผลฉกรรจ์โชคยังดีครับที่หนูน้อยกับคุณแม่ รอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์แต่อาการนั้นถือว่าโคม่าทั้งคู่ครับ จากนั้นครับบ๊อบบี้ชาลตันและเดนิสไวโอเลตเริ่มมีสติ เขาตามไปสมทบกับเกรกเพื่อช่วยเหลือคนที่รอดชีวิต แต่ยิ่งรื้อซากก็ยิ่งเจอศพ และยิ่งเมื่อเจอกับศพ พวกเขาก็ยิ่งเผชิญกับความเจ็บช้ำ เพื่อนของเขาบางคนร่างกายผิดรูป บางคนมีบาดแผลฉกรรจ์บางคนใบหน้ายุบ มันคือสิ่งที่คุณจะจินตนาการไม่ได้เลยครับว่าพวกเขาเจ็บปวดแค่ไหน นี่คือหายนะอย่างแท้จริงครับหลังสถานการณ์คลี่คลายครับ คนที่บาดเจ็บถูกส่งไปโรงพยาบาล บางคนมีบาดแผลเล็กน้อย บางคนต้องพิการ บางคนอาการหนักเข้าขั้นโคม่า และอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียชีวิต และทันทีที่ FA ทราบข่าว พวกเขามีประกาศเลื่อนการแข่งขันของปีศาจแดงอย่างไม่มีกำหนดครับ ตอนนั้นแม้บับบี้ที่มีอาการโคม่ารอดตายอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับแต่ว่านักเตะอย่างดันแคนเอ็ดเวิร์ดครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งที่ถูกคาดการณ์ว่าจะมีอนาคตอันสดใสรออยู่ และอาจเป็นถึงตัวเต็งบัลลงดอร์อาการเขาหนักเข้าขั้นโคม่าครับ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล วันหนึ่งเอ็ดเวิร์ดตื่นขึ้นมา แล้วก็ถามกับคนรอบข้างว่า เฮ้ยเพื่อน เราแข่งกับวูฟกี่โมงวะ ผมไม่อยากพลาดเกมนี้เลยว่ะ ผมอยากอัดพวกแม่งให้ยับไปเลยอะเอ็ดเวิร์ดถามแบบนั้นครับ ทั้งๆที่เวลานั้นเนี่ยมันเลยจากวันแข่งมานานมากแล้ว และเมื่อชาวเมืองแมนเชสเตอร์รู้ข่าวว่าดาวรุ่งรายนี้รอดชีวิต พวกเขาต่างดีใจกันยกใหญ่ เพราะดันแคนเอ็ดเวิร์ดถือเป็นอนาคตของทีมอย่างแท้จริง แต่ทว่าสุดท้ายดันแคนเอ็ดเวิร์ดทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก่อนจะลาจากโลกนี้ไปในที่สุดครับ สรุปเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนั้นครับ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 23 คน เป็นนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 8 คน ได้แก่โรเจอร์ เบิร์นส์ เจฟ เบน เดวิด แพ็ก มาร์ค สโตน บิลลี่ วีเลน เอ็ดดี้ โคลแมน ทอมมี่ เทเลอร์ ดันแคน เอ็ดเวิร์ด และสตาฟของทีมอีก 3 คนครับ ส่วนคนที่รอดชีวิตอย่างแมสบับบี้ยังมีอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถกลับไปคุมทีมได้ จิตใจของเขาย่ำแย่ซะเหลือเกินครับ นักเตะที่รอดชีวิตอย่างบ๊อบบี้ชาลตันก็ยังไม่พร้อม เขาอาจจะตัดพ้อว่าทำไมคนที่ตายถึงไม่ใช่เขา จอห์นนี่เบอร์รี่กับแจ็คบรันฟลเลอร์เจ็บหนักจนประกาศแขวนสตั๊ดไปเลยนะครับมันเลยส่งผลให้จิมมี่เมอร์ฟี่ผู้ช่วยของบาสบี้ที่ไม่ได้เดินทางไปเบลเกรดวันนั้น รับหน้าที่คุมทัพด้วยขุมกำลังที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งจากอะคาเดมี่แข้งบางคนแขวนสตั๊ดไปแล้วก็กลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับอดีตนักเตะบางคนที่ผันตัวเองไปเป็นโค้ชก็กลับมาช่วยจิมมี่เมอร์ซี่คุมทัพด้วย และด้วยขุมกำลังที่ไม่พร้อม พวกเขาต้องหล่นจากรองจ่าฝูงลงมาอยู่อันดับ 9 ส่วนรอบรองยูโรเปียนคัพพวกเขาก็พ่ายแพ้ต่อเอซีมิลาน และในวันที่ยูไนเต็ดทะลุไปสู่รอบชิง FA ครับนักเตะที่รอดชีวิตอย่างบ๊อบบี้ชาลตัน แฮร์รี่เกรก บิลโฟลกและเดนิสไวโอเลตกลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็พลาดท่าแพ้ให้กับโบตัน เห็นไหมครับว่าจากทีมที่กำลังพัฒนาไปสู่จุดสูงสุด พวกเขาถูกดึงเข้ามาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด จากโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดเอาไว้ แมสบับบี้ไม่อยากกลับไปคุมทีมอีกแล้วครับ เขาโทษตัวเองที่ทำให้ลูกทีมต้องเผชิญกับเรื่องราวแบบนี้ แต่เมื่อเขากวาดตามองไปเห็นทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต่อสู้กันอยู่ แม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำครับเขาจึงตัดสินใจกลับมาคุมทีมอีกครั้ง หลังจบฤดูกาล 1957 ถึง 1958 หรือพูดกันง่ายๆก็คือ 3 เดือนหลังรักษาตัวครับบัสบี้ตัดสินใจเริ่มต้นสร้างทีมขึ้นมาใหม่ครับ โดยมีบ๊อบบี้ชาลตันเป็นแกนหลัก และแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยหลังผ่านเหตุการณ์ที่มิวนิกมา 4 ปี แต่แมสบับบี้ก็ยังยืนกรานครับที่จะสร้างทีมในรูปแบบเดิม โดยการปั้นนักเตะจากชุดเยาวชนขึ้นมา เขาจะได้ค้นพบ2 key man คนสำคัญอย่างเดนิสลอและเทพบุตรมหาภัยอย่างจอร์จเบสนั่นเองครับ ทั้งลอและเบสผนึกกำลังกับบ๊อบบี้ชาลตันจนพายูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้ง พวกเขาคว้าแชมป์ลีกสำเร็จในปี 1964-65 ก่อนที่ท้ายที่สุดแมสบับบี้จะเติมเต็มความฝันของตัวเองโดยการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกของสโมสรในฤดูกาล 1967 ถึง 1968 ครับ หรือว่ากันง่ายๆก็คือ 10 ปีหลังจากโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนั่นเองครับ ปัจจุบันนี้ครับมาถึงวาระวันที่ 6 กุมภาพันธ์ในเวลา 15:03 น.เหล่าแฟนบอลยูไนเต็ดคนสำคัญจากสโมสรรวมถึงเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันจะรวมตัวไว้อาลัยที่อนุสรณ์สถาน เพื่อรำลึกถึงเหล่านักเตะยุคบัสบี้เบฟซึ่งแม้ว่าตัวจะจากไปแล้วนะครับแต่จิตวิญญาณของพวกเขายังคงอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตลอดกาลครับ นี่คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะครับเห็นไหมครับว่าความประมาทแค่เสี้ยววินาทีครับ ทำให้เราต้องสูญเสียไปมากกว่า 23 ชีวิตเลย ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้า FA พูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างลงตัว ปัญหานี้ก็คงไม่เกิดขึ้น แต่นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว มันเป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้และก้าวต่อไปในอนาคต โดยที่จะไม่ทำผิดพลาดอีกครั้งนะครับ เรื่องราวนี้ผ่านไปกว่า 64 ปีแล้วนะครับ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดยังคงเป็นเครื่องเตือนใจให้กับพวกเราที่เป็นคนรุ่นหลังนะครับ ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดต่างๆ ที่เกิดขึ้น ผมเองในฐานะตัวแทนของขอบสนามนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหล่าผู้ที่จากไปทั้ง 23 คนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับขอบสนาม DARKSIDE ครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอารมณ์ที่รุนแรง จะเป็นการเล่าเนื้อหาและก็ประวัติล้วนๆเลยครับ เพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกมเองและขอบสนาม DARKSIDE ด้วยนะครับ วันนี้เกมเองไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ